ทีนี้คนเรามั่มพอคิดแน่กับจ้างความดีเราตื้อปลาดีว่าตื้อปลา นายพูนนี่ตื้อปลาไปในแคว้นปลาตลอดแคว้นปลาปลอดภัย ผมป่าปลาตลอด ผมควันคอปลาจะเล่นตั้งอยู่ไล่คนแล้ว ไอ้โบแกร่งงั้นกูแหละแกร่งหนักหน้านะ ทีนี้ลูกของนายพูนนี่ถือว่าสำเร็จ สำเร็จกับเด็กทำให้ดื้อกันเต่ากับว่าสำเร็จเต่าอันนี้ มาถึงลูกผมลูกเจ้าไม่เคยตามผัว ลูกเจ้าผมไม่มัวมันลูกคนอื่นลูกเพื่อนก็ตามผัวไม่ลูกเราไม่เคยตามแต่งงานตั้งปีไม่เหมือนลูกไก่บางคนได้ตามผัวปี มึงแรงไงจัดแต่ว่าลูกกู อย่างกูลิทูจำนำจิ้มจะเจอเดือน มึงงั้นมาแรงไอ้ตึ้งกูจะไอ้ปอกูเจียงตึ้งดิ ว่าลูกไอ้บองล่ามันตามพวกมึงแรกเลย แล้วว่าลูกมึงตามพวกจริงอ่ะไอ้ลูกกูตามพวกแหลมนักหัวก็ ลูกกูตามพวกก็สั้นเคยไปอุ้งวัน1 กิโลแล้วกูตามเลย กูตามเลยจอบนักหน้าเรื่องเปื่อนกึ่นแม่เอ้ย ไอ้โบ้กวนลังก็เมื่อไหร่ไร ไอ้พ่อเรือว่าลูกเคยตามพวกก็จักคนแล้วไม่ยอมนอนกันแล้วกลางคืน ได้ไม้ไผ่คนอันแล้วเดินหลากตามยาวเดิน ร้อยก็อีก้อยว่าในหลุมเร็วๆก็ได้แรงเรื่องเปื่อนก็ กูรานก็ได้จักราย คนประนี้ก็ไม่ได้มั่วเรื่องเปื่อนอยู่เมื่องั้นจะปวดในเจียงง่ายก็โยกันด้วยความรักเจ้ามากี้ คนที่นี้ก็รักกันคนกวดลังก็ไม่เคยแลกเรื่องเปื่อนอย่ามาแต่จะกูแม่เกิดกวดลัง แม่เกิดกวดลังตายก็ตายกวดลัง พ่อแม่กาบปลื้อได้ตายแลกเรื่องเปื่อนก็ตีใส่ลัง ป้าไปตั้งไว้บนกวน อันนี้จะได้เจอกวนลังเพราะแม่กูนั่นแหละ ใช่ได้ตีใส่ลังแลกเรื่องเปื่อนนี่ แม่ผมชอบนักหน้าแลกเรื่องเปื่อน คิดแล่ตายวันก่อนข้าวันจบที่มาวันกุนเต็มโบแลกเรื่องเปื่อนเป็นไปกัน นั่นครับนายดูนี่เจอว่า15 วันจะนั่นจบ ทีนี้จะไม่ก่อนห้ามไปวัดห้ามไปวัดเจอไม่รอดกูห้ามจบแม่เดินห้ามกัน7-8 คนเดินเดินไม่ตีแรกเลยกูไม่ติดทำไมเลยให้กับแม่กลางทุดตายกว่าแลกเรื่องเปื่อนไหวตาไหวแม่ว่า กูไม่รู้นึกไอ้ไรขึ้น เดินเดินกูว่าเที่ยงก็ลือว่าลูกเจ้าก็เต้วก็องตามพวกขึ้นรายหนึ่งเหลาจังหวะ แม่ก็ตกคอขึ้นจากลุงลูกก็อย่าเน้นวะ น้ำตายแก่เดือนไหนโตก็เรื่องเปื่อนปืนแม่กู ปืนลบอยู่ได้ตั้ง8 ปีแล้วต่อตาย อยู่ปะนั้น ลูกตามพวกมาโบเปื่อนอ๋อไม่เกี่ยวตึงตามพวกก็ได้พวกรวยกับ ตึงลูกตามพวกก็ได้ไหนรอยดูแม่เอ้ยลูกได้ไหนรอยกูเว้นก็ลือกันว่าลูกมึงได้ไหนจิบไม่ใช่ไหนจิบจิบคนแล้วไม่รอยนึก มันตั้งแต่จ้าตึงมัวตัวว่าลูกกูเป็นแล้วนะ อย่ามานะโบวิ่งรับเครื่องรับจ้างงานใหญ่นี่ลูกเอ้ยกูเป็นแล้ว มันได้เก้ปรีบอยแล้วในร้านกาแฟนั้น ใจลงลายกูจะเดินปอตั้งลาดเด็กเหี้ย ภูมิใจจังไอ้นายลูกเก้ยมากๆก็ไม่เกี่ยวกู ก็คนรอยก็กูได้เป็นแสนของลูกเก้ยกูเป็นพัน ไม่ดีว่า หาเหลือดไปนี่ ทีนี้ลูกกูปฏิญาณไว้หมด ลูกกูตาพวกต้องเอาพวกเพื่อน ลูกกูตาเคยแต่งงานไม่ตามพวกแล้วเคยไม่เอาพวกเพื่อนกูตัดออกจากกองมรดก กูไม่ให้ใจนามสกุลกู ใช้เอาพวกเพื่อนมันดีความดีแล้วพวกเพื่อนเมื่อเรายืมรถก็มาเก้นะ เก้ไอ้ปอดโจกฮักอะไรจงแล้วไปเมียล่วงมัน อีเก้เลยกระจอมอะไรบ่นู้ ไม่เกี่ยวเกยไอ้เลือดไปมึงอย่าลืมพวกเพื่อนมันบาป พระพุทธเจ้าตรัสได้ตรัสศีลข้อ3ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่นเอาพวกเพื่อนบาปเกิดจากนายเกิดเป็นไงเลยตำย้อยจากหน้าไม่เกี่ยวจากนี้ให้รอดก่อน จากหน้าไม่เกิดแล้วกู เป็นเมียน้อยเพื่อนนี่คือลาภอันประเสริฐ การเป็นเมียน้อยมีความสุขกันมากมายว่าเมียหลวง มีหลวงมีแต่เกียรติมีแต่ศักดิ์ศรี แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเมียน้อยมีความสุขว่า มึงแลตั้งเกณฑ์ไหนเมียหลวงกับเมียน้อยมายืนแข่กันแหละตึงเมียหลวงอายุอ่อนว่าแต่แลหน้าเมียหลวงแก่ว่าเมียน้อยกลั้นจอยเครียดได้ก้องจะป่าวงกลัวเผื่อนี่จริงพวก ให้เราเมียน้อยเพื่อน